อันนี้เรามาที่วัด พระพุทธชินราชนะฮะมากราบพระพุทธชินราชนะ กำลังหาทางเข้าอยู่นะฮะ ว่าจะเข้าทางไหนได้ คนจะมาเยอะมากนะฮะ คนเยอะ
ลองดูมีสิทธิ์เชื่อ นะ เออฝากญาติฝากโยมเราคนใจบุญใจกุศล จะได้ไหมเนาะนิยมท่านไหนอยากร่วมบุญเป็นเจ้าภาพเททองหล่อองค์พระชนะมาร หาเจ้าภาพใหญ่กองทุนละร้อยละร้อยครอบครัว
ตายายถอดหมวก ถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยนะ
เดี๋ยวขอจัดสถานที่นะครับ
อืม ถ่ายรูปแป๊บเดียวเร็วดิ แป๊บเดียว
สะอาด
แป๊บเดียวนี้เราก็รีบรีบถ่ายรีบไปดิ
อืมไปดิรีบออกดิ แค่นั้นแหละมาทางนี้
His or her truth.
มามา เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเร็วเร็วปฏิบัติการเร่งด่วน เป็กเป็กหน้าผากให้หน่อย อ๋อ เดี๋ยวถ่ายเดียวให้
มันคนมันเยอะแยะ
เดี๋ยวนะ
กราบพระก่อนเนาะ กราบพระก่อน
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อยเร็ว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 
รอแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวเราถ่ายต่อครับ แล้วรอแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวต้องรอแป๊บนึง เดี๋ยวให้พี่อาร์ตถ่ายก่อน
ไป
อ่ารวมกันเลยสี่เลยเรียงสี่เลย
เพราะว่าตัว